สวัสดีครับ คลิปนี้ จะพามาแนะนำในการ แก้ปัญหากรณีแอร์มีน้ำหยดนะครับผม บางคนบอกว่ามีน้ำหยดปุ๊บมันก็เรียกช่างมาก็ เสียเงินนะครับในการซ่อมแซม แต่เราดูดูแลรักษาเองได้สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านง่ายๆนะครับ ก็คือวิธีการ แก้ปัญหาในน้ำหยดแอร์น้ำหยดนะครับผม ขั้นแรกแล้วก็ให้ถอดฝาครอบตรงนี้ออกนะครับผม อุปกรณ์ที่จะได้ใช้ก็คือ เราหาหลอดดูดก็คือหนึ่งที่ใช้งานก็คือหลอดดูดอย่างเงี้ยหลอดดูดอย่างเงี้ยครับหลอดดูดทั่วไป อ่าครับ อ่าสองอาจจะเป็นแท่ง อ่าแท่งพลาสติกขนาดนี้นะครับผมอ่าเทียบกับนิ้ว ประมาณ สามถึงสี่ มิลนะครับผม อ่าแท่งนี้สำหรับในการ สอดใส่รูแย่รูครับอ่าลักษณะน้ำน้ำที่มันล้นออกมาก็เพราะว่าสาเหตุก็คือมันจะมีท่อระบายน้ำเนี่ยมันจะมีฝุ่นเกาะ อ่าแล้วมีอ่าสิ่งปฏิกูลไปอุดตันแล้วเวลาน้ำแอร์มันมันไหลลงมาแล้วมันมันไหลไปไม่ได้เราไปข้างหลังไม่ได้ก็คือมันก็ล้นออกมาอ่านี่คือสาเหตุของมันนะครับเราก็คือใช้พวกเนี้ย อ่าท่อพวกเนี้ยเอาไปสอดใส่รูแล้วก็แหย่เข้าไปให้สิ่งปฏิกูลมันหลุดออกไป หรือใช้ท่ออ่าหลอดดูดตัวนี้นะครับหลอดดูดเหมือนกันหลอดดูดก็ใช้แบบอีกแบบนึงก็คือสอดเข้าไปในรูปุ๊บแล้วก็เป่า เป่าแรงดันลมก็เป่าให้ท่อกันก็คือใช้ได้สองแบบอ่าสองวิธีครับเป็นแท่งพลาสติกแท่งพลาสติกทั่วไปซื้อตามร้านเครื่องเขียน อ่า หรืออาจจะเป็นสาย อ่าลวดแข็งๆอาจจะเป็นพวกอ่าสายเบรกรถจักรยานอย่างเงี้ยก็ได้ครับอ่ากรณีอ่อนๆก็เป็นอ่อนๆอ่อนตัวได้ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวมาเริ่มวิธีทำกันนะครับผมครับอ่าครับผม ครับขั้นแรกแล้วก็แกะฝามาก่อนนะครับ อันนี้ผมแกะข้าวไว้ก่อนแล้ว แกะฝามาก่อน แล้วก็มีขั้นที่สองก็ฝารอบสองก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ตัวนี้ส่วนมากก็จะเป็นจะมีน็อต น็อตอยู่มุมนี้ครับส่วนมากก็จะมีน็อตอยู่สองสองตัวนี้ครับผมแกะออกมาแล้ว อ่าตรงนี้ แกะตัวนี้มาก่อน มันจะมีสายไฟส่วนมากทุกเครื่องจะมีสายไฟตัวนี้นะครับ จะมีสายไฟตัวนี้ สายไฟตัวนี้เดี๋ยวถอดสายไฟก่อนนะครับ ถอดสายไฟก่อนมันจะเป็นแบบนี้ ต่อมาเราจะมาดูวิธีว่ารู้ว่าการใช้การทำงานของ ของแอร์ทำงานยังไงสาเหตุที่ส่วนมากที่น้ำน้ำแอร์จะล้น ออกมาทางด้านหน้าเครื่องนะครับ ก็คือ ทุกเครื่องมันจะมีตัวรองรับแอร์น้ำแอร์ตรงนี้ครับ อ่าตรงนี้ที่เป็นถาดเป็นถาดตรงนี้ ถาดแอร์นี้ถาดน้ำถาดรองน้ำ สาเหตุที่น้ำล้นก็คือน้ำ อ่าตรงถาดตรงนี้ครับถาดตรงนี้ทุกเครื่องจะมีถาด ถาดสำหรับรองน้ำเวลาน้ำแอร์ทำงานมันจะมีน้ำหยดลงมา อ่าหยดลงมาถาดนี้รองแล้วก็จะมีง่ายก็คือมีรูนี้ อ่ารูรูไฟฉายนะ อ่าจะมีรูตรงนั้นนะครับ อ่ารูตรงนั้นก็คือรูที่ให้น้ำระบายออกไปด้านหลังที่ท่อด้านหลัง อ่า อันนี้ผมใส่น้ำรอบนึงละผมลองแหย่รอบนึงละอ่า อ่า ก็คือวิธีก็คือเราใช้แท่งพลาสติกเนี่ยแหย่เข้าไปในรู หรือใช้หลอดดูดทั่วไปเนี่ย อ่าสอดเข้าไปแล้วก็เป่า เป่าลมเป่าเศษเศษ เศษต่างๆเศษฝุ่นอะไรให้ให้ให้มันไหลเข้าไปนะครับก็คือเนี่ยสาเหตุที่ทำให้น้ำล้นอ่าน้ำมันไหลไม่ได้ปุ๊บมันก็ล้นออกมาครับผม อ่าวิธีก็คืออย่างแท่งพลาสติกเนี้ยเราใช้แท่งพลาสติก เราใช้แท่งพลาสติกตัวนี้ แหย่ในรูแหย่รูเข้าไป ค่อยสอดค่อยๆสอดเข้าไป ค่อยๆสอดเข้าไปในรูนี้นะอ่ารูระบายเนี้ย ค่อยแหย่เข้าไปค่อยทะลวงเข้าไป ค่อยทะลวงเข้าไปอ่าค่อยๆแหย่เข้าไป ให้ฝุ่นมันที่มันอุดตันให้มันไหลไปอ่ามันท่อน้ำท่อน้ำมันมีฝุ่นมันอุดตันนานๆทีสะสม อ่าหรือใช้ท่อนี้ไปแล้วปุ๊บเราก็อาจจะเป็นใช้หลอดดูด หลอดดูดตัวนี้นะครับหลอดดูดทั่วไปที่เราใช้ดูดน้ำทั่วไปเนี่ย อ่า แล้วก็เป่า สอดเข้าไปรูนะครับ อ่าสอดเข้าไปในรูนี้สอดเข้าไปแล้วปุ๊บแล้วก็เอาปากเป่าปากเป่าตรง ตรงตรงท่อเนี่ยให้ นะครับนี่คือสองวิธีคร่าวๆอ่าวิธีก็คือหลอดดูดเป่าช่วยอ่าแล้วก็เป็นแท่งพลาสติกอ่าเรียวๆอ่า อ่า เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณประมาณ สี่มิลนะครับอ่าไม่ถึงไม่ถึงครึ่งเซนประมาณ อ่า แหย่เข้าไป แหย่เข้าไปอ่า โอเค แหย่เข้าไปเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวเรามาลองว่า อ่ามันจะล้นไหมอ่าเราลองฉีดน้ำหาน้ำมาฉีดใส่